ครับ FC 2คนอภิเศรอภิเศรครับสวัสดีครับทุกคนทุกคนครับสวัสดีครับทุกคนทุกคนครับ FC 2คนอภิเศรอภิเศรครับสวัสดี2 2 2 2 2 2 2 2 2 2 Yeah, many things that need to be done, you know. So I think that's, that's why we, need to implement that to immediately after we get so it. But this is mandate from the people. You know? And I think we have to go I think my policy from the beginning. We have to our party. We I think if we unify by serving them

แต่ก็ไม่เโดย directly จากประชาชนเพราะนั่น i ั o คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของร n เทศแลันอบมืองคือผ่าเร l ไมการเลือกต้งว่าเนี่ยกาผมโดยตรงใไหมแต่นระรเปัจจุบันเนี้ยมันมีคนอื่นมาช่วเยอะด้วก็คืมีสวมาช่วเยอะซึ่งวันนีผมชื่อว่ามันไม่ใช่เป็นการนะันไม่ใชเป็นอะรที่จริง

วันอาทิตยนะผมพูดหลายที How อ่ e พ o u Good morning g o ด d ้ f t e r n o o n Fine thank y o u i n so l s o r r y ฮ huh? ะ go turn ahead and turn to the left to the right uh, Step. วันทั้งวสเต็ปสเต็ปแค่เนี้ยกูดได้มันมีสเปเชียลบัสกตัวเอ่อจำกัดอะฮะลิมิตจำก แคว่า free dom choice จริงๆ I try ด้วยนะ to make ต u r นแต่นะไม่ได้มีแค่ด้วอินอาเซียนอันนั้นแต่มีมีความตาอาเซียนทีควอต่างกันวัตระดับการแก้แท่อะไร principle principle of democracy I know t h a must be กระดุมอัเกดไม่ถูกที่พามา Thailand นี่จะลูกได้กับเพอ and button the button right uh, <c oughs> yeah, like this the wrong maybe เอ่อเยอยเงี้ย Thailand นี่ย not only this maybe เ uh, อ่ h u r c and h o w e ไม่ว่าจะสปูตสปูตนี่คุยอนไปดิเซียแอดไฟ and cover and cup at f i and covid and casino biology c h i n o f i